มะเขือพวงกับมะเขือเปราะลงไปนะคะกับมะเขือพวงสุกเบื้องต้นแล้ว ฟืบ ใส่พริกไทยอ่อนไปเลยเนาะ นี่ใส่ลูกโดดไปด้วยนี่ ใส่เนื้อปลาลงไปแล้วเนาะเนี่ยนี่นะคะ อันนี้โอ้ยหอมใบมะกรูดมากเลย อันนี้คือกะเพราแดงนะคะหอมหอมหอมไป3บ้าน8บ้านเลยเป็นไงคะ แกงป่าสูตรบ้านสวนอร่อยอร่อยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ เมนูวันนี้เราจะทำแกงป่าปลาทรายเราจะเคลียร์ตู้เย็นนะคะยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะคะปลาทรายก็จะหมดตู้แล้วนะคะอันนี้คือแกงป่าเนาะเครื่องแกงป่าก็จะมีนี่เลยนะคะ พริกแกงป่านะเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลแล้วก็น้ำปลาแค่นี้เองนะคะแล้วก็ใส่คนอร์ไปนิดนึงนะคะมีลูกโดดหน่อยเดียวนะคะที่เหลือก็จะเป็นผักที่จะทำแกงป่านะคะตามมีตามเกิดเลยนะคะก็จะมีถั่วพู มะเขือเปราะมะเขือพวง อะไรนะถั่วฝักยาวแล้วก็พริกไทยอ่อนแล้วก็โรยด้วย ใบกะเพราแล้วก็ใบ นี่นะคะใบมะกรูดนะคะโอเคปะเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะคุณครูพรก็จะลวกปลาก่อนนะคะต้มน้ำไว้แล้วน้ำเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะลวกเอาปลาใส่ไปในนี้เพราะเป็นปลาสำเร็จรูปนะคะ นี่นะคะเราก็จะลวกปลาก่อนนะคะ พอไม่ต้องคนมากเดี๋ยวมันจะเละ เนื้อปลาทรายต้องระวังเพราะว่าเนื้อปลา เนื้อไม่มีกระดูกนะคะปลาไม่มีกระดูกดังนั้นต้องระวังที่สุดนะมันจะเละง่ายมากนะคะปลาทรายเท่าหลังจากลวกเสร็จเราก็จะไปล้างอีกนะคะเพราะอะไรเพราะว่าเรากลัวเนื้อปลามันจะเค็มนั่นเองนะคะทุกคน นี่นะคะคุณก็จะนำมาล้างอีกนะขั้นตอนต่อไปนะคะคุณพรกลัวมันเค็ม เพราะเขาหมักความเค็มมาอย่างเค็มเลยนะคะ นี่นะคะเราจะหั่นมะเขือนะคะใส่เกลือลงไปก่อนกับน้ำนะแล้วก็หั่นมะเขือลงไปในนั้นเพื่อลดความดำนะคะ มะเขือเสร็จแล้วแล้วก็หั่นถั่วฝักยาวนะคะแล้วก็นี่นะคะก็ถั่วฝักยาวก็หั่นเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เหลือเด็ดผักต่างๆแล้วก็ไปแกงเลย นี่นะคะเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะคะผักเรียบร้อยทุกอย่างนะคะปลาลวกเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราไปแกงกันนะคะคือปะเราไปแกงกันเลยจ้า ใส่แกงแล้วนะ ใส่น้ำล้างครกไปก่อนพี่สาวบอกนะคะ นี่ก็จะใส่พริกแกงลงไปพริกแกงเราจะผสมนะคะ สูตรของพี่สาวครูพรนะเขาใส่พริกแกงแดงลงไปพร้อมกับพริกแกงป่านะคะครูพรก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรอาจจะเป็น เคล็ดลับความอร่อยนะคะ มีนี่นะละลายเครื่องแกงลงไปก่อนนะคะ ให้หอมๆก่อนคั่วให้หอมก่อนเนาะ แล้วเราค่อยปรุงรสนะคะ แกงป่าของเราเนาะเราจะปรุงรสก่อน ทุกอย่างเรียบร้อยหมดเราจะใส่ปลาหลังสุดนะคะ เราจะใส่ปลาหลังสุดเพราะอะไรเพราะว่าปลาทรายมัน เนื้อมันจะเละง่ายมากมันไม่มีกระดูกนะคะแล้วมันเนื้อมันก็จะค่อนข้างที่จะแบบว่ามันไม่เหมือนปลาอย่างอื่นนะปลาอย่างอื่นนี่เละยากนะดังนั้นเราจะ พอเครื่องหอมเสร็จเราจะปรุงรสปรุงรสเสร็จแล้วก็จะใส่น้ำนะก็ใส่ผัก แล้วเราค่อยชิมรสแล้วเราค่อยทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราค่อยใส่ปลาหลังสุดแล้วก็โรยผักนะคะควรจะทำขั้นตอนแบบนี้นะคะเนาะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงไปแล้วนะคะเพราะว่าเครื่องหอมแล้วเนาะ ใส่ให้พอเลยนะคะใส่ให้พอเลยทีเดียวเลย ใส่น้ำไปแล้วนะคะเดี๋ยวรอให้น้ำร้อนเราจะปรุงรสนะคะ เดือดแล้วเดือดแล้วนะคะปรุงรสเลยค่ะ ใส่น้ำตาล มะพร้าวลงไปใส่คนอแล้วก็น้ำปลา เดี๋ยวไปล้างมะเขือก่อนเพราะว่ามะเขือแช่เกลือไว้นะคะจะใส่มะเขือกับ มะเขือพวงกับมะเขือเปราะลงไปนะคะเดี๋ยวรอให้มะเขือกับมะเขือพวงสุกเบื้องต้นนิดนึงแล้วค่อยใส่ถั่วเนาะ เดือดแล้วนะคะสุกเบื้องต้นแล้วเนาะวันก็จะใส่ถั่วลงไปนะคะฟึบนี่ฟึบ นี่ ตามด้วย ถั่วพู นี่เห็นไหม น้ำแห้งทันทีเลยนะคะ <laughs> น้ำแห้ง อันนี้ต้องโทษพี่สาวครูพรเด้อพี่สาวครูพรจะเป็นประมาณนั้นแหละนะคะก็จะกลายเป็นผัดนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรเนาะแกงเที่ยวนี้ก็จะเป็น ไม่มีน้ำไม่เป็นไรเนาะเอาน้ำแบบนี้แหละนะคะ เพราะว่าเติมน้ำมันจะไม่อร่อยแล้วล่ะเพราะว่าทุกอย่างมันโอเคหมดแล้วเนาะใส่พริกไทยอ่อนไปเลยเนาะนี่ใส่ลูกโดดไปด้วย โอเคแล้วนะคะเดี๋ยวควรจะใส่เนื้อปลาแล้วนะทุกคน ผักสุกแล้ว ผักสุกแล้วนะคะ เป็นไงผักน่าทานไหม ผักสวนครูพรนี่เป็นไงมั่ง เดี๋ยวใส่เนื้อปลาเลยนะคะ ฟืบนี่ใส่เนื้อปลาลงไปแล้วเนาะ เราใส่เนื้อปลาช้าเพราะอะไรอันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะคะใส่เนื้อปลาช้าเพราะอะไรเพราะว่าปลาทรายมันจะ อะไรมันจะเละง่ายนะคะ และอีกอย่างหนึ่งครูพรก็ต้มเบื้องต้นไปแล้วนะคะเนี่ยนี่นะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับการทำเมนูปลาทรายไร้กระดูกนะคะ ต้องใส่ปลาหลังสุดนะคะ เพราะว่าไม่ให้ปลาเละนั่นเอง เนื้อปลาจะเละ แล้วควรจะลวกก่อนนะ ควรไม่ได้ลวกนะ ควรต้มเลย ต้มเลยสุกเบื้องต้นไปแล้วนะคะ โรยนี่ไปก่อนนะ โรยใบมะกรูดก่อนเลยนะคะ คนมากก็ไม่ได้ กลัวว่ามันจะเละ <laughs> เป็นไงทุกคน หน้าตาดีไหม โอ้ย หอมใบมะกรูดมากเลย เดี๋ยวพอเอากะเพราลงไปยิ่งหอมหนักขึ้นอีกเนาะ โอ้ย นี่นะคะ นี่คืออะไร อันนี้คือกะเพราแดงนะคะ กลิ่นหอมฉุนเลยนะคะ หอมจนฉุนเลยนะคะ อันนี้กะเพราบ้านครูพรนะ เป็นกะเพราแดงนะทุกคน ไม่ใช่กะเพราเขียวเด้อ ไม่เหม็นเขียวนะ หอมหอม หอมไปสามบ้านแปดบ้านเลยนะคะ <laughs> เป็นไงคะ แกงป่าสูตรบ้านสวน อร่อยอร่อยนะคะทุกคน เป็นไงบ้าง น่าทานไหมคะ แกงป่าสูตรบ้านสวน อร่อยอย่าบอกใครเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ที่มีให้นะคะ ช่องภรณ์ สายทิพย์ FC.TP มาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณทั้งมาดูหน้าไลฟ์สด แล้วก็ตามไปดูหลังบ้านให้ครูพร ขอบคุณมากมายเลยนะคะ อย่าลืมทิ้งหัวใจไว้สามดวงนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้ครูพรด้วยเด้อ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ